สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณพลอยเจ้าของโครงการบ้านไร่พลอยตะวันนะคะ วันนี้ได้มาเยี่ยมชมที่ดินของเรานะคะ ที่จะทำ โครงการบ้านสุขใจนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็น ที่ดินที่เราจะเตรียมทำบ้านและที่ดินนะคะ ซึ่งด้านขวาของดิฉันจะเป็นวิวเขานะคะ ถ้าเราทำบ้านยกระดับขึ้นมาก็จะเห็นวิวเขานะคะ อันนี้จะเป็นรอบๆที่ของรีสอร์ทบ้านไร่พลอยตะวันนะคะ บรรยากาศสวยมากๆค่ะ นะคะดิฉันนี่ เป็นบ้าน อุ่นรักนะคะ เป็นบ้านรับรองขนาดเล็กนะคะ ที่ทำไว้สำหรับพักผ่อนแล้วก็ด้านขวานี้ก็ จะเป็นที่ที่จะเตรียมไว้ทำบ้านเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นเป็นโซนวิวป่านะคะ แล้วก็ข้างในโครงการนี้มีทั้งหมด 80 ไร่ ที่นี่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีวิวเขา มีวิวน้ำ แล้วก็วิวป่านะคะ ถ้าท่านสนใจที่มุมไหนนะคะของบ้านที่เราอยาก จะมาอยู่ด้วยกันตรงจุดนี้ก็มาคุยกันได้มาปรึกษากันนะคะ เพราะว่าที่ของเรากว้างแล้วก็มีสวนสาธารณะหลายจุดนะคะ ให้พักผ่อนนะคะ ค่ะวันนี้ก็ดิฉันก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามบ้านไร่พลอยตะวันของเรามาตลอดนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญท่านที่สนใจที่จะมาอยู่กับธรรมชาติ มาอยู่กับ ป่า มาอยู่กับ สิ่งแวดล้อมที่ดีๆ โอโซนที่เลิศๆก็มาชมที่ดินที่นี่นะคะ ติดต่อคุณพลอยได้ค่ะ 0812660159 ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันที่บ้านไร่พลอยตะวันค่ะ สวัสดี